นาคล่ะอาจารย์นาคเนี่ยผู้ชายสามารถที่จะใส่ได้หรือไม่เพราะอะไร
อย่างนี้เอาเราต้องไปหาต้นเรื่องก่อน ต้นเรื่องมันคือนาคคืออะไรก่อน
อืม
นะ นาคเนี่ยมันเป็นโลหะผสม ระหว่างทองแดงกับทองคำ
อืม
มันเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงกับทองคำซึ่ง
สัด
แน่นอน เป็นเครื่องประดับที่นิยมใช้กันยาวนาน
ครับ
มันแปลว่า นาคเนี่ยมันจะแปลงไปเป็นนาฬิกาไปเป็นแหวนไปเป็นเครื่องประดับอะไรก็ตาม
อืม
มันมีส่วนผสมของทองคำอยู่ในนั้น
ไม่ว่าจะสัดส่วนขนาดไหนก็แล้วแต่
ส่วนว่าจะสัดส่วนเท่าไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่มันแปลว่ามันมีทองที่เป็นทองคำตอนนี้ก่อนที่จะอธิบายต่อไปเนี่ยอยากจะให้พี่น้องเข้าใจก่อนนะว่า
ครับ
เครื่องประดับบางอย่าง มันเป็นทองไมคอน
อืม
ทองไมคอนคือมันเป็น เหมือนนวัตกรรมสมัยใหม่ที่เขาไม่ได้ใช้ทองคำอ่ะ
ทองคำขาวเหรออาจารย์
เดี๋ยวอีกประเด็นหนึ่ง
อ่า
มันเป็นการฉีดสีทอง
อ่า
ฉีดสีทองเข้าไปในตัวโลหะนั้น
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้มีมูลค่าเหมือนทองคำแต่มันเป็น
อืม เลียนแบบ
วัตถุที่มันมีสีทองแล้วมันก็ติดนาน
อืม
ในกรณีอย่างนี้เนี่ยมันคือสีทอง แต่มันไม่ได้เป็นทองคำ
อืม
ซะฮับคือตัวทองคำ
ครับ
ฉะนั้นในเรื่องของสีทองจึงไม่เป็นข้อห้าม
อืมอันนี้แยกประเด็นก่อน
ห ลายคนเนี่ยบอกผมว่าไปซื้อนาฬิกาไซโก้ สีทองมา
รุ่นเก่าอะไร มิโดเมื่อก่อนที่เขาชอบใส่กันนะมิโดทอง
แล้วก็แม้กระทั่งสีหน้า
อืม
เขาใช้วิธีการฉีดสีเข้าไป
อืม
มันเป็นนวัตกรรมอ่ะรุ่นสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้หน้าจริงไม่ได้ใช้ทองจริงหรอกแต่มันเป็นสี ที่เขาฉีดเข้าไปเพื่อประดับให้มันสวย
อืม
กรณีอย่างนี้เนี่ยไม่ได้ห้าม
ครับ
แต่ที่ห้ามคือตัวที่มันเป็นฟิดดอและซะฮับจริงๆนะกรณีทองแล้วกันนะ
อืม ครับ
เป็นทองจริงๆทีนี้เวลามาดูนาคเนี่ยปรากฏว่านาคมันเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดงและทองคำไม่ว่าเขาจะไปเป็นทองรูปพรรณอะไรก็ตามแต่ นั่นแปลว่ามันมีทองคำอยู่
อืม
เรารู้เป็นหลักการพื้นฐานอยู่แล้วว่ากรณีของผู้ชายเนี่ย ห้าม ใส่ เครื่องประดับเครื่องประดับผู้ชายก็มีแหวนกับนาฬิกา
อืม
เราคงไม่คุยเรื่องต่างหูเรื่องสายสร้อยเราคงไม่คุยเรื่องกำไลคงไม่คุยอะ
ไม่ ใช่ใช่
นะมันก็มีอยู่แค่นี้แหละ
อืม
นะ ไม่อนุญาต ให้เป็นทองแท้นะ
ครับ
ทองแท้หรือเงิน เอาโทษ
ไม่
ให้เป็นทองแท้ไม่ว่าจะน้อยหรือมากก็ตามโทษ
อืมเงินใส่ได้
เงินใส่ได้
ครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะ แล้วถ้าหากว่าสัดส่วนเนี่ย มันมีจำนวนน้อยล่ะ
อืม
จากการที่ไปค้นคว้าไปดูมาเนี่ย ปรากฏว่าใน กรณีของปริมาณน้อยหรือมากเนี่ยอย่าลืมว่า ศาสนาเนี่ย โดยน้ำหนักเลยนะฮะว่า โดยหลักการแล้วถือว่าฮุกกลมเดียวกันหมด
เป็นข้อห้ามอยู่แล้ว
เป็นข้อห้ามเป็นฮุกกลมเดียวกันเลย
อืม
ทีนี้เมื่อเป็นฮุกกลมเดียวกันเนี่ยมันจึงหมายความว่าถ้าเกิดว่า วัตถุชิ้นนั้นเครื่องประดับนั้นมันมีส่วนผสมที่เป็นทองคำเนี่ย ถือว่าไม่อนุญาตเพราะอะไรเพราะมันมาเป็นเครื่องประดับเพื่อความสวยงาม
อืม
แต่ถ้าหากว่ามันมีส่วนน้อยของทอง ที่มันจำเป็นจะต้อง เอามาใช้
ครับ
เขาเรียกว่าลิลฮาญะ
อืม
ไม่ใช่ลิซีนะไม่ใช่เพื่อความสวยงามแต่เอามาเนี่ยเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์เช่น
อืม ครับ
กรณีฟัน
อ๋อ
นะ
ใช่
กรณี ส่วนของกระดูกใบหน้าหรือว่ากรณีที่มันจะต้องเชื่อมต่อเนี่ยจะสังเกตว่าบางทีทองมันไม่เข้ากับผิว
อืม
เงินเนี่ยมันไม่เข้าแต่ถ้าทองเนี่ยไม่เกิดปฏิกิริยา
เงินเงิน ครับ
ยิ่งเป็นทองบริสุทธิ์เนี่ย จะสังเกตว่าสมัยปัจจุบันเขาเรียกว่าอะไรร้อยไหมทองเห็นไหม
อืมอืม
เพราะมันไม่เกิดปฏิกิริยากับผิวหนัง
ครับ
ฉะนั้นถ้าเอามาใช้ในจำนวนน้อยและเอามาเป็นส่วนสัดส่วน ที่เอามาใช้เพื่อความจำเป็นอย่างเช่น ในดาบในโล่หรือว่าฟันที่อะไรที่ต้องใช้ส่วนผสมของทอง
อืม
เพื่อที่จะยึดเกาะให้มันแข็งแกร่งให้มันแข็งเนี่ยกรณีเนี้ยไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าเอามาเพื่อความสวยงามถึงแม้ว่ามันจะมีสัดส่วน ที่น้อยก็ตาม
ครับ
กรณีอย่างนี้เนี่ยถือว่าในโค้นยุมฮูดเลยนะ
อืมอืม
ถือว่าไม่เป็นที่อนุญาตเพราะว่ามัน
อ๋อ
จริงๆแล้วมันมีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ที่บอกกับเรา ในกรณีหะดีษวันนี้ผมอ่านให้ฟังนิดหนึ่งกัน นะ ที่บอกว่ารอซูลลอฮ์บอกว่านะฮาอันลุบซิซะฮับอิลลามุกตะอันนบีห้ามใส่ทองยกเว้นเพียงเล็กน้อยมุกตะแปลว่าส่วนน้อยของมันเท่านั้นเองเนี่ย
ลูกกระต่าย อืม
นะเสร็จแล้วก็ คือ มุอาวิยะห์เนี่ยได้กล่าวกับกลุ่มซอฮาบะห์บอกว่าอะตะละมูนะ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮาอันลุบซิลอัซฮับอิลลามุกตะอันท่านทราบใช่ไหมว่ารอซูลุลลอฮ์ห้ามใส่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
สวมใส่ทองยกเว้นที่มันเป็นเพียงเล็กน้อยเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นเนี่ย
อืม
ก็รู้อัลลอฮุมะนะอัม แล้วก็พวกซอฮาบะห์ก็ตอบว่าใช่ฉันรู้ อันหะดีษบทนี้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของใช้
อ๋อไม่ใช่เครื่องประดับ
ไม่ได้เครื่องประดับ
อืมอืมอืม
ในกรณีที่มันจำเป็นจะต้องใช้ เป็นความจำเป็น
ครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย ไม่เป็นไรถ้ามีความจำเป็น แล้วก็ถึงแม้ว่าจะไม่ผสมนะแต่ต้องจำเป็นต้องเอาทองมาเช่นกรณีฟันเห็นไหม
อืม
ที่เขาบอกว่า ฟันทองอ่ะ
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เกิดปฏิกิริยา เวลาเป็นทองบริสุทธิ์เนี่ย
ครับมันไม่มีผลกับร่างกาย
มันจะ ไม่จะอะไรมันจะไม่อักเสบมันจะไม่มีผลอะไรเพราะว่า
อืมอืมอืม ตัวเงินมันยังมี
ถูกมีฮะมี
ใช่
ทีนี้กรณีอย่างนี้เนี่ย ที่บอกยาซิรุซะฮับเนี่ยแปลว่าปริมาณทองที่น้อยเนี่ยเขาใช้กับ เครื่องใช้ที่มันมีความจำเป็น
อืม
ไม่อยู่ในหมวดซีนะ
อืม
เครื่องประดับ
เครื่องประดับ
มีส่วนผสมไม่ได้เลย
อืม
อันนี้ก้อนยุมฮุดเลย
ครับจะมีคำถามจากในแฟนเพจ The Team นะก็ผมว่าน่าจะครอบคลุมแล้วแหละ